สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้เสนอตอน HIRAGANA เรนชูเรายังฝึกอยู่ในหมวด HIRAGANA นะครับโดบุสึ อิกิโมโนะนะครับโดบุสึก็คือ สิ่งมีชีวิตหรือสัตว์นั่นเองนะครับอิกิโมโนะก็สิ่งมีชีวิตแล้วสิ่งที่หายใจ อุซุย HIRAGANA โอเอ็มปิสึเดะนะโซริมาโช ก็คือใช้ปากกาลากตัวที่มันจางๆตัวนี้นะครับ ป้ายไปลุยกันเลยว่ามีสัตว์อะไรบ้างเริ่มต้นจากตัวนี้ เขียน ซ้ายขวา จึ๊บซ้ายขวาซ้ายจึงตัวนี้นะครับยึกยึกยึกชวดนี่ครับคือตัวโซ เพิ่มไป2ขีดก็จะเป็นโซ นะครับจากโซเป็นโซ ก็คือเป็น S เป็น Z นะครับต่อไปก็ตัวนี้ตัว U นะครับมีเลยอ่านออกเสียงว่าโซ นะครับก็คือช้างนะครับช้างเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโซนะครับผมโอเคต่อ ข้างล่างช้างตัวนี้แพะนะครับ ก็เริ่มต้นจาก มีขีดแบบนี้เลยคล้ายๆตัวซื้ออ่ะเนาะ แล้วก็ขีด หัวนิดนึง แล้วก็ขีดตรงนี้ลงมา อ่านออกเสียงว่ายะนะครับแล้วก็2ขีด ขีดเฉียงตัวนี้คือตัวคีอ่ะเนาะ คีถ้ามี2ขีดก็จะเป็นยินะครับก็จะกลายเป็นยากิ ยากินะครับก็คือตัวแพะเนี่ยเนาะต่อเจ้าตัวนี้กวางนะครับ กวางก็จะเป็นตัวชี้ แล้วก็เลข4กับหัว น่าจะจำกันได้แล้วเนาะคือคะนั่นเองนะครับ ออกเสียงว่าชิกะ ชิกะนะครับก็คือกวางเนาะ ยากิไปแล้ว ต่อไปหมี หมีนะครับภาษาญี่ปุ่นเขียนแบบนี้ก็คือตัวนี้คุ เนาะแล้วก็2ขีด ขีดลงมาเป็นมอม้าออกเสียงว่ามะ โอเคดังนั้นหมีภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าคุมะ คุมะนะครับต่อ2ขีดเสียง แน่นอนครับตัวนี้คือคิ แล้วก็ ขีดซ้ายขีดขวาผอมๆยาวๆอันนี้จะออกเสียงว่าลินะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวที่เจอบ่อยก็คือตัวอึน นะครับก็คือตัวนี้ยีราฟนะครับ ยีราฟภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าคีริง คีริงนะครับสุดท้ายอูฐตัวนี้ครับตัวนี้ เขียนอย่างนี้เลยขีดก่อนแล้วก็ลงมาแล้วก็เหมือนตัวซึ อันนี้อ่านว่าละนะครับแล้วก็ตัวนี้เขียนบ่อยแล้วก็คือตัวคุ แล้วก็ นี่ครับบวกลงมา ขีดนี้ขีดล่างคือทะ เพิ่ม2ขีดตรงนี้เป็นดะนะครับดังนั้นอูฐภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าลากุดะ ลากุดะนะครับดังนั้นสรุปช้างก็คือโซ แพะก็จะเป็นยากิ กวางก็จะเป็นชิกะ หมีก็จะเป็นคุมะ ยีราฟก็จะเป็นคิริง อูฐก็จะเป็นลากุดะนะครับเพื่อนๆก็ฝึกคัดลายมือไปจำคำศัพท์ไปทีละนิดด้วยกันกับพี่ริวอะเนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วตอนเย็นๆพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวว่ามาตักบายบาย งะ งะงะ <laughs>